อาม่า vs ข้อสอบเด็กป .สี่ วิชาสุขศึกษา ข้อไหนเป็นอุบัติเหตุ เหยียบตะปู ถูกพ่อด่า เป็นไข้หวัด ปวดหัว อันไหนเป็นอุบัติเหตุ
อ่างไหนเป็นบาดีเหตุเหยียบประตู
เอ้ยเหยียบตะปู
เหยียบ
เหยียบตะปู
เหยียบตาไอ้ที่เหยียบประตูเหยียบที่แตงอ่ะ
เหยียบตะปูโอเคโอเค
อ่ะเหยียบตาปู
สมมุติว่าอัวถูกตะปูตำแล้วมาให้อาม่าช่วยอ่ะอาม่าจะทำอะไรก่อน เอาผ้าพันแผลพัน เอาน้ำมาล้าง เอาแอลกอฮอล์มาล้าง ทาเบตาดีน ต้องทำอันไหนก่อน
ต้องเอาผ้ามามาพัง
เอาผ้ามาพันก่อนเลย
อ่าพังกล่องดิบดิบพังเลยอ่ะ
เอาแล้วไม่ล้างแผลก่อนอ่ะ
เออ ก็ล้างแผลแล้วจะเอาผ้ามาพังเล็งตา
ตายไม่ได้แล้วผิดแล้ว ถ้ามีคนมาชวนอาม่าดูดบุหรี่อาม่าต้องทำยังไง อย่างที่หนึ่งลองเลย อย่างที่สองหยิบมาแล้วเอาไปให้คนอื่น อย่างที่สามบอกว่าไม่ อย่างที่สี่ด่ามาเลยอาม่าทำไง
เรียกว่าสุบบุรีว่าก็ปาฏิเสธว่าก็ไม่
อืม บอกว่าไม่
ไม่
แล้วด่าอีกไหม
ลาโน
แล้วด่าเขาว่าอะไร
อีไอ้ไข่เลยเออ อีไอ้ไข่แล้วหาเราสุกแล้วติดแล้วแต่ผู้ไก่อีบอยเลย
อ๋อ อ๋อ